หนทางบุญ หนทางแห่งใจสงบ ลูกหลานผู้แสวงหาธรรมทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะขอแสดงธรรมเรื่อง การทำบุญ ซึ่งเป็นหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้ยึดถือเป็นหลักปฏิบัติ เพื่อเป็นเหตุแห่งความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า คำว่าบุญนั้นมิใช่เพียงการเอาเงินทองไปทำทาน มิใช่เพียงการตักบาตรหรือถวายผ้าไตรแก่พระสงฆ์เท่านั้น แต่บุญคือความ
พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญยังเวเสถัง แปลว่า บุญเป็นสิ่งประเสริฐ พระบุญเป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาด เป็นพลังที่พาเราออกจากความทุกข์ แม้จะเป็นบุญเล็กน้อยก็ไม่สูญเปล่า เหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆรวมกันเป็นแม่น้ำใหญ่ ฉันใด บุญเล็กๆที่เราทำทุกวัน ก็จะค่อยๆรวมกัน กลายเป็นมหากุศลที่นำความสุขสงบมาสู่ใจเราได้ ลูกหลานทั้งหลาย การให้ทาน ทานคือการสละออก ไม่ว่าจะเป็นข้าว น้ำ เสื้อผ้า ยารักษาโรค หรือแม้เพียงรอยยิ้ม คำพูดที่ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทานทั้งสิ้น การให้ทานไม่จำเป็นต้องรอให้ร่ำรวย แม้มีน้อยแต่ให้ด้วยใจเมตตา บุญก็เกิดมาก เพราะบุญอยู่ที่เจตนา มิใช่อยู่ที่ปริมาณ ให้ด้วยใจผ่องใส ย่อมเป็นบุญแท้ แต่ให้ด้วยใจ
การรักษาศีล ศีลละไมศีลคือเครื่องคุ้มครองใจ เปรียบเหมือนรั้วบ้านที่กันภัยไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามา ศีลห้าประการที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ เป็นหลักธรรมพื้นฐานที่ทุกคนควรรักษา คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ และเสพของมึนเมา
การภาวนา บุญที่สูงสุด คือบุญแห่งภาวนา การฝึกจิตให้สงบ ตั้งมั่น และรู้ตามความเป็นจริง การนั่งสมาธิ การเจริญสติในอิริยาบถทั้งสี่ ยืน เดิน นั่ง นอน ล้วนเป็นการภาวนาที่ชำระกิเลสในใจ เมื่อใจตั้งมั่นในปัจจุบัน ความโลภ โกรธ หลง ย่อมเบาบาง ปัญญาจะเกิดขึ้นเอง นี่แหละ เป็นบุญที่ไม่ต้องใช้เงินทอง แต่ใช้ความเพียร ใช้ศรัทธา ใช้ความตั้งใจ ลูกหลานทั้งหลาย เมื่อเราทำบุญด้วยทาน รักษาศีลและภาวนา อย่าคิดว่าบุญเป็นเรื่องไกลตัว บุญเกิดขึ้นได้ทุกขณะ เมื่อเรามีเมตตาต่อสัตว์เล็กน้อย เมื่อเรายิ้มให้ผู้ที่กำลังทุกข์ เมื่อเรายกจิตขึ้นสู่ความดี แม้เพียงลมหายใจเดียวที่ใจสงบ ก็เป็นบุญแล้ว หลวงปู่จึงขอฝากว่า การทำบุญไม่ต้องรอพรุ่งนี้ อย่าคิดว่าจะแก่แล้วค่อยทำบุญ เพราะความตายไม่เคยบอกเวลา หากเราทำบุญในวันนี้ ใจเราก็เป็นสุขในวันนี้ บุญไม่ต้องรอชาติหน้า แต่ให้ผลทันตาในปัจจุบันนี้เอง ลูกหลานทั้งหลาย จงหมั่นสั่งสมบุญทุกวัน ด้วยการให้ทาน รักษาศีล และภาวนา แม้เป็นบุญเล็กน้อยก็อย่าประมาท เพราะหยดน้ำเล็กๆเมื่อรวมกัน ย่อมเต็มโอ่งได้ฉันใด บุญเล็กๆเมื่อสั่งสมไม่ขาด ก็ย่อมนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ฉันนั้น ขอให้ทุกท่านหมั่นเพียรในบุญ เมื่อใจสะอาด บุญจะรักษาใจ เมื่อใจเป็นบุญ โลกทั้งโลกก็สว่างไสว นี่แหละ หนทางแห่งใจสงบ หนทางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ขอให้ทุกท่านเจริญในดุล มีความสุขความเจริญ ทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า เทอญ